สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบเจอกับแอดรินผาสวรรค์เช่นเคยค่ะ ไม่ได้เจอกันหลายวันคิดถึงคิดถึงทุกคนมากๆเลยเนาะค่ะสำหรับวันนี้แอดรินก็มาเจอกันอยู่มุมสวยๆเหมือนเดิม มุมวัดป่าภูผาสวรรค์นะคะ ข้างๆนี่ก็จะมีดอกไม้สวยงามนะคะ ที่บ้านแอดลินเองเนาะค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างเนาะทุกคนไปเที่ยวไหนบ้างหรือเปล่าใกล้จะสงกรานต์แล้วขอขอให้คนทุกทุกคนระมัดระวังเด้อในการเล่นสงกรานต์นี่เพราะว่าคนเยอะรถเยอะเนาะค่ะ ก็เป็นห่วงเนาะก็เล่นแบบระมัดระวังเนาะค่ะ จะได้ปลอดภัยเนาะค่ะ ก็มีแต่อยากให้ทุกคนสนุกสนานกับปีใหม่ของเฮาเนาะค่ะ ปีใหม่ไทยเนาะวันนี้แอดลินก็คิดถึงทุกทุกท่านนะคะก็เลยมาอยากมาโซเลนำอยากมาโซเลเรื่องหวยหวยผู้ใดได้หวยฝันดีแน่นอนมาโซเลกันเด้อโทรเข้ามาก็ได้หรือฝากคอมเมนต์มาก็ได้เนาะค่ะแอดลินยินดีต้อนรับทุกทุกท่านอยู่แล้วเนาะค่ะทุกท่านเลยค่ะค่ะมื้อนี้แอดลินมีแนวทางดีๆ จากพ่อสวัสดพ่อสวัสดเจอกันที่วัดเมื่อวานไปทำบุญทอดผ้าป่าเนาะค่ะก็ขอส่งบุญให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะในบุญทอดผ้าป่าเมื่อวานนี้พ่อหวาดบอกได้เลขวิ่งยังไม่มีสองตัวสามตัวแต่ว่ามีแค่เลขวิ่งมาให้เนาะค่ะสำหรับงวดนี้ก็เอาเลขวิ่งไปพิจารณาก่อน เดี๋ยววันที่สิบหกพ่อสวัสดว่าจังสิให้แบบเน้นๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดลินก็เชิญ เอฟ ซี ทุกๆท่านไปชมตัวเลขวิ่งของพ่อสวัสดค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆไปกับวันที่สิบหกเด้อค่ะเฮงๆปังๆรวยๆในปีใหม่นี้ สุขภาพแข็งแรงได้เงินได้ทองเนาะปีใหม่ไทย ทุกคนรอคอย นี่เลยจ้ามองเห็นไหมคะงวดที่แล้วพ่อสวัสดิ์ให้วิ่งแปดหลักสิบนะคะงวดนี้ให้วิ่งเก้างวดวันที่สิบหกเมษายนนี้ให้วิ่งเก้าอยู่หลักสิบวิ่งล่างสองนะคะสำหรับเลขพ่อสวัสดิ์เป็นเลขวิ่ง วันนี้ได้แต่เลขวิ่งยังไม่มีจับคู่นะคะพ่อสวัสดิ์ให้รอวันที่สิบหกนะคะวันที่สิบหกเราจะมาเน้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะมีตัวไหนบ้างอ่าแล้วก็เลขของหลายๆคนก็รอคำนวณแบบเน้นๆเพราะว่างวดที่แล้วทุกคนเฉียดๆไม่มีคนเข้านะคะมีเลขแอดลินเข้าคนเดียวก็คือตั้งแต่ต้นงวดนะคะสำหรับงวดที่แล้วงวดวันที่สิบหกนี้ก็เราจะจัดแบบปังๆเลยนะคะก็ขอให้ เอฟ ซี กดไลค์กดติดตามไว้เด้อค่ะเผื่อว่าเราจะมีแนวทางดีๆเอาไปตัดสินใจในวันที่สิบหกนี้อาจจะโชคดีปีใหม่ไทยนะคะสำหรับปีใหม่ไทยก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆสมหวังดังที่ตั้งใจทุกประการทุกสิ่งนะคะที่เรา ตั้งใจอยากจะได้รางวัลไหนก็ขอให้ถูก ขอให้ปัง ขอให้ซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูก นะคะ ถูกทุกรางวัลเลย สำหรับคลิปนี้แอดลินก็ ไม่มีตัวเลขเยอะค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแอดลินมาตลอด ให้กำลังใจมาตลอดก็ขอให้เฮงๆปังๆ ขอให้รวยๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย